เอาสบายดีพี่น้อง นี่ครับช่องนิดดวงคือเก่าพี่น้อง นี่ พี่น้อง ใส่อยู่ดีๆพี่น้องบ่สายใส่พี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งพี่น้อง หัด หัด เบิ่งพี่น้อง หัด เออเป็นยัง อ่ะบ่ได้เถอะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะเบิ่งพี่น้องเป็นยังพี่น้อง อืมนะเดี๋ยวเราถอดปลั๊กก่อน เดี๋ยวมาแกะเบิ่งพี่น้องเป็นยัง มา ยังไง ใช่อยู่ดีๆพี่น้องดึงไปดึงมาผัดยังรุดซ้ำพี่น้องนะลูกปืนรุดหรือยังรุดสักอย่างพี่น้อง นะเดี๋ยวเรามาแกะกันพี่น้อง อืมเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันพี่น้อง อืมฝุ่นพี่น้อง เบิ่งฝุ่นนี่พี่น้อง มีแต่ฝุ่น นะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาแกะกัน ฝุ่น โอ้ เบิ่งฝุ่นพี่น้อง ใส่อยู่ดีๆก็รุดพี่น้อง เป็นอย่างโอ้ยปืนรุดหรือยังรุดนี่นะ ถอดปลั๊กเลย เดี๋ยวเรามาแกะกันเบิ่งพี่น้อง น่าจะลูกปืนรุดทุกอย่างเลย ปืนรุดพี่น้องเอ้ย ปืนรุดพี่น้อง นี่ เห็นปะ นี่ นี่ลูกปืนหลุดออกมาพี่น้องนี่ นะหลุดออกจากตัวนี้ นี่หลุดออกจากนี่ เอาให้น้องนี่หลุดออกจากนี่ พอเขาดึงแล้วตัวนี้มันสิหลุดพี่น้องนี่ ลูกปืนสิหลุดออกจากนี่ เห็นป่ะหลุดออกจากสองอันนี่ เดี๋ยวเราจะมาเอาใส่กันพี่น้อง เบิ่ง นี่ลูกปืนนี่น้อง มานี่ลูกปืนนี่ นี่ได้พี่น้อง นี่ เดี๋ยวจะมาถอดเอาใส่กันพี่น้อง อ่ะ นี่พี่น้อง เดี๋ยววิธีใส่นี่เด้อพี่น้องนี่วิธีใส่ครับต้องใส่แบบนี้ได้ สมมติเราจะใส่นี่ใส่กด กดไว้สิพี่น้องครั้งนี้ ครั้งนึงเรากดไว้สิ นี่พี่น้องตอนนี้มันสิมักหลุดออกพี่น้อง นี่กดดูสิ เอาตัวนี้ออกมา พี่น้อง ตัวนี้ออกมา นี่ เข้าไปกดเข้าไปพี่น้อง นี่ นะพี่น้อง กดเข้าไปสิ นี่เห็นป่ะ ให้มันได้สิพี่น้องนี่ให้ลูกปืนเข้าไป พอเปิดมามันจะเด่นออกมาแต่ถึงพอดึงขึ้นมาตัวนี้ชิลุดขึ้นมา ให้ลูกปืนชิลุดออกจากนี่พี่น้อง จุดมันทรายเดี๋ยวเรามาเอาเข้ากันเบิ่งพี่น้อง นี่ นี่ นี่พี่น้อง มา นี่ ปืนพอดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นตัวนี้ชิลุดพี่น้อง ปืนหลุดออกจากนี่ นะพี่น้องนี่พอลูกปืนหลุดออกจากนี่ มันจะกระเด็นออกไปเลย นี่นะ เอามาเบิ่งอีกทีหนึ่งนี่ นี่เนาะ ถ้าเอาเขากดเข้าไปสิเลยเนาะนี่มันจะเข้า ไปกันนี่มันก็จะอยู่สิพี่น้อง นี่ นี่นะครับประกอบเอาเข้าไปนี่ นี่พี่น้อง ได้แล้ว ถ้ามันรุดมันก็สิบ่เหี่ยไปใส่แล้วลูกปืนพี่น้องมันสิอยู่ในเบ้านี่ อยู่ในร่อง ที่เอาใส่ก็คือแบบนี้แหละพี่น้อง นะเดี๋ยวเราสิมาประกอบกัน ตัวนี้ใส่ มีแต่พุ่น แล้วประกอบ ทำน็อตตัวนี้เข้าไปสองตัวนี่ น็อตสองตัวนี่เข้าไป ถ้ามันรุดเราไม่ต้องไปหาสร้างพี่น้องเฮ็ดเองเลย ถ้าลูกปืนนี่มันรุดนะแกะออกมาเลยพี่น้อง นี่ให้เฮ็ดได้ นี่เด้อลองดึงมึงพี่น้อง นี่ถือว่าได้โอเคเลยพี่น้อง นี่เห็นปะเดี๋ยวเขาสิเดี๋ยวเขาสิลอง เสียบปลั๊กเบิ่งพี่น้อง นี่เดี๋ยวให้ลองเปิดดูเด้อ นี่ กดลงไปเนี่ยได้เลยพี่น้องพี่น้องเนี่ย เห็นปะ ก็เธอดูใช้ลูกปืนเลยเธอได้พี่น้อง เนี่ย เนี่ย กดลงไปเนี่ย เห็นปะ เนี่ยอยู่ถือว่าได้พี่น้องพี่น้อง ถ้ากดลงไปเนี่ย ก็สิประมาณนี้พี่น้อง อืม ถ้ามันลูกปืนมันรุดมันจะดึงมันสิหมอนตัวนี้ตัวนี้มันสิหมอนเนี่ย ถือว่าใช้ได้พี่น้อง เนี่ยเห็นปะ นะ ถือว่าโอเค ใช้ได้พี่น้อง เนี่ยเห็นปะ มันสิประมาณนี้ นี่ ถือว่านี่ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาประกอบกัน นี่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมาจะมาหั่นน็อตตัวนี้กันพี่น้อง มาเอาตัวนี้เข้า กรอบเสียเบื้องพุ้นพี่น้อง ถ้าไม่เจอปัญหามันที่ซ่อมเองเลยพี่น้อง ดึงออกมาเลยพี่น้องแกะออกมาเลย ตัวนี้ต้องใส่ให้มันตรงจะเข้าง่าย อืม เดี๋ยวเอาน็อตหันเข้าไป อืม อืมถือว่า โอเคพี่น้องเดี๋ยวเปิดเนาะ หนักใช้ได้พี่น้อง เนี่ย อืม อืมถือว่าโอเคพี่น้อง ถือว่า ใช้ได้พี่น้อง อ่ะคลิปนี้ก็ บ่มีหยังพี่น้อง คลิปนี้ก็มาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆพี่น้องถ้าผู้ใดเจอปัญหาสิเด้อพี่น้องเด้อ ลองไปเฮ็ดตามเด้อพี่น้องบ่ต้องไปหาสร้างบ่ต้องไปหยังถือแกะออกมาเฮ็ดเองเลยพี่น้อง แล้วคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้อง ใครเบิ่งก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้อง บ๊ายบายเดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง